ฤกษ์มหาวันพญาวันมหาเดือนมหาปี ข้าพเจ้าขอกราบทูลเชิญ องค์ประธานณที่นี้ คุณ กุลภักษรลาวสินชัยคุณณัฐชาญลาวสินชัยเป็นองค์ประธานในการจุดธูปเทียนชัยณกาลบัดนี้ ขอเทพยาบารมีพระ จงเปิดแสงสว่างณสถานที่แห่งนี้จงรุ่งเรืองรุ่งโรจน์จงรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ณกาลบัดนี้ด้วยเถิดณพระเจ้าค่ะ สัมพุทธัสสะ สังอภิวาเทมิ สวากขาโต สังฆังนามามิ มาตาปิยังคุณังอหังวันทามิ ภวิสติ ชีโวสุกโรจะมหาลาภังโสสัพพเทวามังปรยันตุ อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังภาวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังเอทักขิเนสวเนไมหังอาสุโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสุรโคชินานุภาเวนะจิตุปัตถโวธาปัญชเรติ ชุมนุมเทวดา ธราวิสเม ยักขาคันธาพระนาคาโรอายัมปทันตามาตาปิตุโอมสุริยะเทวานังภวันตุเม ว่าโอมสุริยะเทวานังภวันตุเมสอง แขวงสายไหมเขตสายไหมกรุงเทพมหานครในปีนี้ได้จัดงานบวงสรวงบูชาเปิดพลังจักรวาลณการบัดนี้ด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ โอมสิทธิอัครมุนตาโอมสิทธิการิยะกุรุกุรุ ไม่ว่าจะทำการสิ่งใด ไม่ว่าจะบูชาครูหรือไหว้ครูความสำเร็จ โอมศรีคเนสายะนะมหา ว่าโอมศรีคณาผู้ยิ่งใหญ่พยาน
พ่อ วาน
ลูกหลานทุกคน ได้จัดงานบูชาครู ขอบรมครูองค์พระครูพระพิฆเนศวร เทพแห่งความสำเร็จพรแห่งองค์พระศรีคเนสายะ โอมคณะประสบความสำเร็จ ขอจงประสบความสำเร็จ โอมนะโมนารยะนะมหา ว่าโอมนะโมนะ ชินะปัญจระพมนิมิตพมลิขิตพมเทวริตพมเอราวัณพมองค์ไหนศักดิ์สิทธิ์โปรดเนรมิตลงมาเข้าสู่พิธีการบูชาครูโอมพระพรหมาปฏิภาหายะโอมพระพรหมาปฏิภาหายะมหาพรหมได้โปรดประทานพรณกาลบัดนี้ด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ แล้ว ลาวมนุษย์ขนานนามว่า พระแม่ ปารวตีกาลีทูลเปิดแสงสว่างเปิดพลังมหาบารมีออกอารตีณกาลบัดนี้
เนี่ย ออกอารตี ทำเลยอ่ะมาลุก จับ เหมือนกับเวียนแม่น่ะจับข้างให้เขาหน่อย เนี่ยเหมือนกับเวียนอย่างเงี้ย
ณเปิด
ให้แสงสว่างให้แสงสว่างกับตัวเอง
โมเปิด พุทธเปิดพาเปิดยะเปิด ขอพรพระแม่เจ้าทั้งห้าป่าได้โปรด เปิดให้กับกายสังขารเปิดทองพระคลังเปิดรูปีเปิดมหารัศมีมหาสุรสุรีมหาราณีธรณีจงเปิดการค้า จงเปิดโภคทรัพย์โอกาติเกยะนมหาขอบาทบูชาครูเสด็จมากันนอกกันในกันคุณกันใสกันเสนียดจันไรกันภูตผีปีศาจมารทั้งหลาย นามหมอกวงซีอิมภูสักนามหมอกวงซีอิมภูสัก เซงลี่ห่อห่อทีไร ขอพรแห่งองค์พระแม่เจ้าจามเทวี ลูกกุลภักษรเหล่าสินชัยและลูกนัชชาญเหล่าสินชัยไปทำการค้าณดินแดนแห่งล้านนา แดนแห่งสายเหนือ ให้กิจการทองไพโรจน์จงค้าขายเร็วๆค้าขายไวๆซื้อง่ายขายคล่องด้วยพรแห่งพระแม่เจ้าจามเทวีจงเปิดด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ บูรพจักรีวงศ์ณกาลเทศอุดมศักดิ์หมอพรทังหวาย คุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดรมารดา อาจารย์ คุณครูรุเทวะคุณมหาเทวะคุณมหาเทวีตลอดศีรษะ เครื่องทองสิทธิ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 กิจจังสิทธิกัมมังสิทธิราพังพระวันตุเมสิทธิราโภนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะปัสสะ ขอบรมครูพระปู่ฤาษีชีวกโกมารภัจจ์โกมารแพทย์มะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดเปิดทั้งพระเบื้องซ้ายพระเบื้องขวาพระเบื้องหน้าพระเบื้องหลังพระเบื้องสูงพระเบื้องกลางพระเบื้องเปิดพระสมุทรเทวามหาวังบาดาล ขอบาทองค์บรมครูพ่อปู่ฤาษีชีวก โกมารภัจจ์โกมารแพทย์ลือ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 เปิดกิจการค้าทองไพโรจน์ให้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมามีมามะการค้าร่ำรวยโดยมิต้องเกรงอกเกรงใจใครทั้งสี่ทิศทั้งแปดทางด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ เป็นผู้จับแล้วก็เกาะต่อกัน ตั้งใจให้ดีนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ คุณครูซึ่งสอนซึ่งสั่งครูแนะครูนำครูว่านครูยาครูตำรับครูตำราครูอักขระครูคาถาขอตั้งจิตอธิษฐานถึงบรมครูพ่อปู่ฤาษีชีวกโกมารภัจจ์โกมารแพทย์บรมครูพ่อแก่แม่แก่ทุกพระองค์ทุกพยานทั้ง108 ยาน คุณคุรุเทพคุณมหาเทพคุณมหาเทวี ตลอดทั้งพระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าของสถานที่เจ้าของตอกเจ้าของซอกเจ้าของซอย เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงแม่ปรึกษานางไม้ทั้งร้อย ทั้งน้อยใหญ่ที่กงที่มาปึงเท่ากงปึงเท่ามาแปะกงแปะมาคุณพระแม่ธรณีทั้ง21พยาน14เจ้ากรุงบาดาลทวยเทพไทยเทวาข้าพเจ้า10 นิ้ววันทายกผ่านขมาขึ้นเหนือเกล้าเหนือเสียน ขอต่างดอกไม้ธูปเทียนชวราควยขมาธูปเทียนแพรอันนี้เป็นเครื่องตั้งเครื่องสูงสักการะพระคุณท่านสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่คุณ กุลภักษรเหล่าสินชัย คุณณัฐชาญเหล่าสินชัยพร้อมด้วยญาติสนิทมิตรสหายกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมบุตรบริวารลูกหลานทุกบุคคลซึ่งเอ่ยนามก็ดีมิเอ่ยนามก็ดีได้กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไป ด้วยรู้ด้วยมีรู้ด้วยตั้งใจด้วยมีตั้งใจด้วยเจตนาด้วยมีเจตนาด้วยต่อหน้าก็ดีด้วยหลับหลังก็ดีด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ผิดพลาดพลั้งไปเผลอไผไปขอคุณพระคุณท่านอย่าสร้างซึ่งเมตตาจงน้อมรับผ่านขมากรรมอันนี้โปรดอภัยกรรมให้กับลูกกับหลานลุเวลุกรรมขาดเวรขาดกรรมกันขอตั้งจิตอธิษฐานถึงเจ้ากรรมนายเวรเจ้าทุกข์เจ้าโศกเจ้าข้าวเจ้าของเจ้าเขตชะตาชนสาของข้าพเจ้า ตั้งแต่ในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติข้าพเจ้าขอขมากรรมกรรมหนึ่งกรรมใดที่ผูกพันกันมา ติดขัดกันมาขอเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติตลอดทั้งชาติปัจจุบันอย่าสร้างซึ่งเมตตาอภัยกรรมให้กับลูกกับหลานให้รู้เวรรู้กรรมการขาดเวรขาดกรรมกันขออากาศธาตุไม่ว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะมะพัทธะพัทธะนะมะจงรับรู้ฟ้าจงรู้ดินจงรู้บาดาลจงรู้ในการขอขมากรรมของลูกหลานด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ เสด็จขึ้นประทับเทียบยอดหลักพระใบสีหลักห้าด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะณเปิดโมเปิดพุทธเปิดเบื้องซ้ายพุทธเปิดเบื้องซ้ายทาเปิดเบื้องซ้ายยะเปิดเบื้องซ้ายเปิดทางเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องสูงเบื้องกลางเบื้องต่ำ ขอเปิดอากาศธาตุธาตุทั้งสี่ รวยรวยรวยลูกนะ
ลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืนก่อนแล้ว
เหลือเก็บ ทุกทิวา และราตรีการ พระฤาษีนา โอมเปิดเปิดเปิดด้วย อ
บอกที่แลบลิ้นไม่รู้